สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับดวงการเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เขาบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยจะ happy ในเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะได้ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ประจำตัวในเดือนนี้นะครับนะก็บอกว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยก็ยังบอกเฮ้ยมันก็พอได้นะ นิ่งๆนะเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับนะในเดือนนี้ในชาวราศีเมถุนเนี่ยนะมักจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นอย่างดีนะครับอาจจะผู้ใหญ่อาจจะให้หยิบให้ยืมให้ไปตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคุณเองก็ต้องคืนให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะจริงๆก็คือ ได้เงินมาแบบหมุนเหมือนอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับก็ถือว่าอย่าไปกินเที่ยวนะเล่นดื่มอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับไพ่แปดถ้วยก็บอกว่าการเงินเนี่ยนะมันดีแต่มันยังดีไม่สุดนะไอ้ที่มีเนี่ยเรา ก็มีอ่ะแต่มันไม่ค่อยจะสุดเท่าไหร่นะครับนะเขาอาจจะบอกว่าไม่ค่อยพอใจในเรื่องของเงินเงินทองทองสักเท่าไหร่นะครับไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้นมาแต่ก็บอกว่าไพ่แห่งโอกาสเนี่ยมานะครับมาเพราะว่าดูแล้วชาวราศีเมถุนเนี่ยรู้สึกเฮ้ยดูมันอึมครึมนะครับคุณเองเนี่ยฉีกกฎเกณฑ์ไปเลยนะหาหนทางทำเงินเพิ่มเนี่ย อะไรที่คุณอยากทำเนี่ยคุณทำเลยนะอย่าไปล้างรอมีโอกาสที่ดีเข้ามาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารั้งรอไปมันก็ผ่านเวลาไปไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับนะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ